สวัสดีครับพบกับช่องโทน.นาเวงอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ วันนี้ผมมางานแถลงข่าว ที่เทศบาลนครสกลนครจัดขึ้นนะครับ แถลงข่าวงานแข่งขันเรือยาวและ ปราสาทผึ้งเมืองสกลนครนะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับใครที่ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องโทน.นาเวงด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำในคลิปต่อๆไป อันนี้ก็เป็นการแต่งตัวของ น้องๆราชภัฏนะครับเป็นการแต่งตัวร่วมสมัย ครับ มาฝั่งทางนี้ก็จะเป็นปราสาทผึ้งจำลองนะครับ นี่ครับนี่คือปราสาทผึ้งจำลอง ครับ เขาเรียกว่าเบิ่งวิธีทำ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นดอกผึ้งนะครับเป็นดอกผึ้ง นี่คือขั้นตอนวิธีทำ นั่นก็จะเป็นรูปแบบนะครับ รูปแบบ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการติดนะครับ ครับ ครับ อันนี้ก็ได้ภาพสวยๆจากคุณครูแล้วก็น้องๆโรงเรียนเทศบาล3นะครับ ใครที่ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องโทนนาเวงด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปนะครับ นี่นะครับมีสามารถเอาไปทำเป็นกระทงดอกผึ้งก็ได้นะครับ ใช่ครับผม นี่คือพระธาตุองค์พระธาตุเชิงชุมจำลองนะครับ เป็นรูปแบบที่สวยงามครับ เดี๋ยวเรา รอดู อีกคลิปหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องโทนนาเวง สวัสดีครับ